จังหวัดหนองคาย สร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย ตามโครงการการบริหารเครือข่ายในระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ให้ประชาชนได้รับรู้เข้าใจเชื่อมั่น และนำไปใช้ประโยชน์ วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมแกรนด์เบญจวรรณ โรงแรมหนองคายทาวิลล่า อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม สร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย ตามโครงการการบริหารเครือข่ายในระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้น โดยมีนางสาววิภาดารัตนโรจนา ประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายกล่าวรายงาน กิจกรรมสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย จัดขึ้นเพื่อสร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ให้ประชาชนได้รับรู้เข้าใจเชื่อมั่น และนำไปใช้ประโยชน์ เพื่อก่อให้เกิดความร่วมมือ และสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อจังหวัดและประเทศชาติ รวมทั้งต่อสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด กรมประชาสัมพันธ์ ดังนั้นเพื่อตอบสนองนโยบายดังกล่าว กรมประชาสัมพันธ์ได้มอบหมายให้สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกจังหวัด จัดกิจกรรม สร้างและพัฒนาเครือข่ายประชาสัมพันธ์ ภายใต้โครงการบริหารเครือข่ายในระดับจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากดอกเตอร์พรพิทักษ์แม้นสิริ ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่น เป็นวิทยากรบรรยายในหัวข้อ การสื่อสารในยุคดิจิทัล ซึ่งกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมกิจกรรมคือ สื่อมวลชนและเครือข่ายประชาสัมพันธ์ในจังหวัดหนองคาย ประกอบด้วย ผู้สื่อข่าว นักจัดรายการวิทยุ อาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชน เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ และบุคลากร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย จำนวน ห้าสิบ คน ผลที่คาดว่าจะได้รับจากกิจกรรมครั้งนี้ จะทำให้มีเครือข่ายประชาสัมพันธ์ที่มีคุณภาพ มีความรู้ความเข้าใจ และมีช่องทางในการประชาสัมพันธ์อย่างแท้จริง จุมพลสายแววข่าว สุภาพ Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน